มาใหม่นะพี่น้องเอาใหม่เมื่อกี้นี้มัน รู้สึกว่า อั่น กล้องกับระบบมีปัญหาหน่อยหนึ่งเนาะ เลยออกไลฟ์เข้าไลฟ์ใหม่ สวัสดี สบายดีพี่น้องทุกคนเด้อ อากาศดีที่ Vientiane เนาะ กี้นี้ไลฟ์มีปัญหาพี่น้อง อืม สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ รับชมจากไส คอมเมนต์ทักทายสบายดีกันได้เด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่ทั้งในประเทศต่างประเทศเนาะ ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวคำอยู่เนาะ อ่า ส่วนนี้บ่าวคำก็สิลงคลิป Vientiane เนาะ อ่า สะหวันนะเขต แล้วก็แขวง Vientiane พี่น้องเอ้ย คอยลงมื้อละคลิป มื้อละคลิปเนาะ ให้พี่น้องได้ติดตามรับชมนำกันนะครับ คันลงคลิปอันแนวเดียวมันก็สิ อ่า น่าเบื่อหั้นนะพี่น้อง คลิปสะหวันนะเขตยังมีคลิปเด็ดหลายอยู่เดะเนาะ ยังมีคลิปเด็ดหลายอยู่ที่ยังบ่ทันได้ปล่อยลง เพราะ อ่า บ่าวคำถ่ายไว้หลายอยู่ ถ่ายแต่ก็บ่ได้ถ่ายแบบอันนั้นดอกเนาะ บ่ได้ถ่ายแบบสายท่องเที่ยวแบบ อ่า โปรเฟสชันนัลหยังดอกเนาะ ถ่ายแบบเบสิก ถ่ายแบบบ้านบ้านเรานี่แหละเนาะ แบบที่เรา อ่า ถ่ายได้เนาะ บ่ บ่มีการปรุงแต่งหยังหลายซี้นะ เฮ็ด เฮ็ดทำส่ำที่เฮ็ดได้นะพี่น้อง เฮ็ดส่ำที่เฮ็ดได้ ประมาณตนว่าซั้นซะเนาะ ประมาณตน เสียงแจ้งบ่เนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์ทักทายสวัสดีลมกันได้เด้อ รับชมจากไส สบายดีสี่พันล้านคนที่เข้ามารับชมเนาะ <laughs> Vientiane ตอนนี้อุณหภูมิ สิบแปด องศานะพี่น้องเนาะ อืม สิบแปด องศา ຝົນຕົກຄົບພໍດີ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ แต่มื้อวานตกค่อยๆหน่อยหนึ่ง แล้วก็เริ่มไหลๆมา จนมาฮอดตอนนี้เนาะ อืม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ใดตากผ้าตากแพรหรือว่าไปเวียกไปงาน ก็สิยุ่งยากแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> แต่อากาศดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นฮ้องว่าฝน ฮำดอกบักม่วงว่าซั้นเดะ เนาะ บ่แม่น บ่แม่นฝนไล่แบ้เดะเนาะ เออ ยามนี้ดอกบักม่วงกำลังออกหลายเนาะ เออ ลาวเราน่ะ กำลังออกหลาย สบายดีพี่น้องหกคนที่เข้ามารับชมเด้อเนาะ รับชมจากไสทักทายสบายดีร่วมกันได้เด้อพี่น้อง อืม รับชมจาก ประเทศลาวเรานี่บ่เนาะ หรือว่าทางต่างประเทศ หรือว่าลุงป้าอาวอา พ่อตู้แม่โซนเนาะ รับชมจากไสก็ร่วมกันได้ คอมเมนต์ทักทายสบายดีทางบ่าวคำได้เนาะ ถ้าอันใดบ่าวคำตอบได้ก็สิตอบเนาะ ถ้าตอบบ่ได้ก็บ่าวคำก็ เออ ขอกด skip ก่อนเนาะ ขอกดผ่าน <laughs> มื้อวันเสาร์ก่อนนี้บ่าวคำก็ไป เขื่อนน้ำงื่มเนาะพี่น้อง อืม ไปล่องแพเนาะกับลุง ลุงเสนียนเนาะ เพิ่นมาจากพู้นแหละเนาะ ซานดิเอโก เพิ่นชวนไปล่องแพนำ บ่าวคำก็ถือโอกาสถ่ายคลิปมาฝากเลยเนาะ จากการเดินทางจาก Vientiane เราไปที่ เขื่อนน้ำงื่มก็ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเนาะ อืม ถ้าคนไปทางด่วนก็สิประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะ ถ้าคนไปทางธรรมดาก็สิไปประมาณสองชั่วโมง โอ้โฮ สวัสดี อ้ายแอเด้อเนาะ อืม สวัสดีอ้ายศักดาวงศ์เนาะ สมสนิท บอกเทวดาหยุด บอกเทวดาหยุดเหี่ยวแล้วซั้นเด้อ อืม รู้สึกว่า อั่น ยังบ่สุดปานนี้เนาะ <laughs> ตั้งแต่วานนี้จนฮอดตอนนี้ เหี่ยวเบิดมื้อเนาะ สงสัยกินน้ำหลาย สงสัย อั่น เป็นเบาหวานเนาะ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านก็เบิ่งบ่าวคำไลฟ์สดนี่เนาะ อืม พามาเบิ่งบรรยากาศ ที่ Vientiane บ้านเรา สบายดีพี่น้อง สิบ คนที่เข้ามารับชมเนาะ อืม สวัสดีจ้าหนู ขนาดฝนตกขนาดนั้น ไฟก็ยังไม่มี ยังไหม้ ที่ Vientiane น่าสงสารจังเลย คนก็ออกไม่ได้ มื้อเช้านี้ ห้าโมงพี่น้อง ไฟไหม้เนาะ ไฟไหม้อยู่เขตบ้านผาขาวเนาะ อ่า คันสิว่าแล้วไหม้บ้าน อ่า เจ้าของแบรนด์ดังเนาะ อืม ชื่อแม่ไหม แม่ไหมหยังนี่ประมาณนี้แหละเนาะ เป็นคนทางซำเหนือ เพิ่นว่าเจ้าของเรือนหั้นแม่น อ่า บ่รอดเด้อพี่น้อง อืม ผู้เป็นเมียเนาะ ผู้เป็นผัวหั้นรอด ผู้เป็นเมียหั้นบ่รอด เพิ่นยังสันนิ สันนิษฐานกันอยู่เนาะว่า อ่า เป็นญ้อนหยัง ถ้าเพิ่นสืบสวนแล้วพู้นแหละ ไฟลัด ไฟฟ้าลัดวงจรบ่เนาะ หรือว่าเกิดเหตุนั้นเกิดเหตุนี้บ่ บ่าวคำก็บ่รู้ลึกตื้นหนาบางดอกเนาะ มีแต่ท่าฟังเพิ่นเว้าซะเนาะ อืม ฝนตกรินซี้แหละพี่น้อง แต่ว่าไฟไหม้ ไฟไหม้ รถดับเพลิงก็ห้าคันเนาะเข้าไปช่วย ถือว่า เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะพี่น้อง เนาะ เด็กน้อยเป็นผู้เป็นลูกสาวนี่ก็ อ่า กลายเป็นคนขาดแม่แล้วเนาะ อืม ยังน้อยอยู่ลูกสาวก็ดาย ประมาณ อ่า แปดปี สิบปีนี่บ่เนาะ ลูกสาวเพิ่น ไฟไหม้ที่ Vientiane บ้านเรา บ่าวคำว่าสิไปถ่ายอยู่เดะคลิปไฟไหม้ แต่รู้สึกว่ามันบ่ปานใดเว้ย เพราะว่า อ่า มันเป็นคลิปที่น่าหดหู่นะพี่น้องเนาะ อืม คลิปที่น่าหดหู่ ก็เลยบ่จักสิไปถ่าย คันบ่าวคำไปถ่ายก็มีแต่ห้ากิโลเมตรเนาะ ขี่ ขี่รถจากบ้านไปนี่ แต่คิดว่าอย่าแหละเนาะ มันสิเป็นการไปซ้ำเติมซ้ำนาเนาะ ก็เลย อ่า คิดบ่ออกว่าสิไปถ่ายเพื่อหยังเนาะ แต่คันไปถ่ายนี่คนก็สิเบิ่งหลายนี่ บ่าวคำคิดว่าคนเบิ่งหลาย แต่คันไฟไหม้ป่าหรือว่าไหม้ อั่น อ่า แม่นหยัง สายไฟอิหยัง บ่าวคำสิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะ แต่อันนี้ไหม้เรือนคนแน่นอนว่า เป็นสิ่งที่หดหู่อีหลีพี่น้อง เป็นสิ่งที่หดหู่เนาะ เป็นสิ่งที่ อ่า ถูก ถูกไผไผก็บ่มักหั้นนะเนาะ อืม อืม ก็เลยบ่จักสิไปถ่ายมาให้เบิ่ง พอดีบ่าว บ่าวคำตื่นเช้ามาลงคลิปตัวผ่าหนองปลาหั้นเนาะ พอดีไฟไหม้ตอนนั้น ห้าโมงปลายกำลังไฟกำลังลุกอยู่ ว่าสิออกไปบ่ซั้นนี่ คิดไปคิดมาแล้ว โอ๊ย อย่าแหละเนาะ รู้สึกว่า อ่า มันบ่สมควรที่จะไปถ่ายหั้นนะ น่าสงสารนางที่เสียชีวิต ขอให้นางสู่บนโลกสวรรค์สวย ๆ เหมือนเดิมแล้วหนูจะรอฟังข่าวนะหนู เกิดขึ้นที่บ้านสวยรวยขนาดนั้น มีคนขี้อิจฉาเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่า ซาบ่าวคำ อ่า เห็นเพิ่นลงประวัติหั้นเนาะ เพิ่นว่า อ่า สาวไหมนี่ก็เป็นคนสู้ชีวิตเด้อพี่น้อง ชีวิตเพิ่นล้มละลายเนาะ รอบหนึ่ง แล้วก็กลับมายืนได้อีกบัดหนึ่ง และซ้ำร้ายบัดนี้มาแล้ว อ่า ไฟไหม้เรือนซ้ำเนาะ อืม ไฟไหม้เรือนซ้ำ คันสิว่าแล้วช่วงสี่ห้าโมงนี่เป็นช่วงที่กำลังนอนแซบเนาะ อืม กำลังนอนแซบ กำลัง อ่า กำลังเป็นมื้อที่แสงอรุ แสงอาทิตย์กำลังสิขึ้น ขึ้นอีก ขึ้น อ่า รุ่งอรุณเนาะ ว่าซั้นซะ อรุณกำลังสิเบิกฟ้าว่าซั้นซะเนาะ อืม แม่นความยาวไม่น่าไปถ่ายเลย เหมือนไปเยาะเย้ยเขาเจ้า พูดถูกแล้วไม่ต้องไปถ่ายดีกว่า แม่น ๆ บ่าวคำก็คิดซั้นแหละเนาะ ก็เลยบ่ไปถ่าย เพราะถูก ถูกไผไผก็บ่มักหั้นนะเนาะ อืม ก็เลยบ่จักสิไปเกาะกระแสนั้นนี้ขึ้นนะพี่น้อง อยู่แบบสมถะนี่เนาะ อยู่แบบธรรมดานี่แหละ คอยถ่ายคลิป อ่า เรื่อย ๆ ให้พี่น้องได้รับชมนี่แหละเนาะ อันใดที่มันเกินกว่าเหตุบ่าวคำก็บ่ได้ถ่ายเนาะ เช่น อุบัติเหตุบ่ซี้น่ะเนาะ หรือว่า อ่า ไฟไหม้หั้นนี้ซี้นะ รู้สึกว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ อ่า โศกเศร้าซี้เนาะ อืม หรือไปถ่ายคลิป อ่า ผู้ที่ ผู้ที่สูญเสียซี้นะ สิเป็นการเยาะเย้ยหยังซ้ำ ว่าซั้นซะ สิเป็นการประจานไปในทางอื่นซ้ำ แม่นบ่อ้ายศักดาวงศ์เด้ สบายดีศักดาวงศ์เด้อเนาะ อืม สวัสดีพี่น้อง สิบเอ็ด คนที่เข้ามารับชมเนาะ นี่บรรยากาศสดๆที่เวียงจันทน์บ้านเรา ช่วงเวลาประมาณ แปดโมงนะพี่น้อง แปดโมงเจ็ดนาที อุณหภูมิ สิบแปด องศา คนก็กำลังกลับบ้านนะพี่น้อง การสัญจรก็มีพอประมาณหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้ก็คือนักท่องเที่ยวบ่มี ฝนตกเนาะ เออ ปกตินี่โมงนี้นักท่องเที่ยวกำลัง กำลังออกมาเด้อเนาะ กินข้าวแล้วซี้นะ ก็มาย่างลิ้น อ่า ประตูไชซี้เนาะ ยามกลางคืนน่ะเป็นจัตุรัสเลยเนาะ อ่า เป็นจุดท่องเที่ยวยามกลางคืนว่าซั้นซะ แล้วก็เบิดมื้อหั้นแหละเนาะ ที่ลาวเรา ประตูไชเพิ่นก็เอไฟหยังก็โอเคเดะเนาะ สวยงามอยู่ วันนี้ได้คุยกับเจ้าที่จะบอกไปเที่ยวประเทศลาวหน่อย บอกตรงๆไม่มีเงินพอ ก็พออยู่พอกินไม่มีจะไปเที่ยวรอบโลกเหมือนเจ้าหรอก ฮ่าๆ ขอบใจเด้อหนู บางเทื่อการไปเที่ยวมันก็ อ่า บ่ได้ใช้เงินหลายก็มีนะพี่น้อง อืม แต่ว่าลมกับพ่อลุง ลมกับแม่ป้าหลายคนเพิ่นก็ว่าก่อนสิมาลาวได้นี่บ่แม่นง่าย หนึ่งต้องมีเวลาเนาะ สองต้องมีเงิน สามต้องมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ คันถ้ามีสามอย่างนี้ไปเที่ยวไสก็ได้พี่น้อง มาเที่ยวลาวก็ได้เนาะ ไปอเมริกาก็ได้ ไปฝรั่งก็ได้ ไป อ่า รอบโลกสบายเนาะ อืม ถ้าผ่านสามหัวข้อนี้เนาะ หนึ่งเวลาเนาะ สองเงิน สามสุขภาพเท่านั้นเนาะ อืม จั่งสิ จั่งสิสามารถไปเที่ยวได้ บางคนมีเงินบ่มีเวลาเนาะ บางคนมีเวลาบ่มีเงิน บางคนมีเงินมีเวลาสุขภาพบ่ดี ก็ถือว่าจบข่าวนะพี่น้อง ไปไสบ่ได้ มันต้องมีสามอย่างหลักๆเนาะที่จะไปเที่ยว สบายดีพี่น้อง เก้าคนที่เข้ามารับชมเด้อเนาะ อืม รับชมจากไส คอมเมนต์ทักทายสวัสดีลมกันได้เด้อพี่น้อง ฝนรินที่เวียงจันทน์บ้านเราเนาะ ตกแต่วานนี้จนฮอดมื้อนี้ ถือว่าเป็นผลดีเดะพี่น้อง อืม ใบไม้ใบตอกเนาะ หลังคาเรือนชานก็สิสะอาดก็สิเกลี้ยงแหน่จักหน่อย แต่เป็นผลเสียต่อ อ่า คนเฮ็ดเวียกกลางแจ้งเนาะ อืม คนเฮ็ดเวียกกลางแจ้ง คนขับรถแท็กซี่บ่เนาะ หรือว่าคน อ่า แรงงาน labor เนาะ พนักงานกรรมกรซี้นะ ผู้ใดที่เฮ็ดเวียกกลางแจ้งนี่ได้รับ ได้รับผลกระทบเบิดเนาะ อืม ผู้ใดที่เฮ็ดเวียกกลางแจ้งนี่ ฝากพี่น้องกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อเนาะ อืม กดไลก์กดติดตามกด Subscribe เนาะ หรือว่าสามารถกดปุ่ม Super Thanks เนาะ เพื่อเป็นการ โดเนต เนาะ ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าเดินทางให้แก่บ่าวคำได้เดินทางต่อไปเนาะ <laughs> มีแผนสิไปเหนือพี่น้อง ไวๆนี้แหละ ไวๆนี้เนาะ ท่าเบิ่งนำกันว่าบ่าวคำสิไปไส เพราะว่าไปใต้หลายแล้วเนาะ <laughs> สิลอยไปเหนือเด้อบัดนี้ <coughs> สิลอยไปเหนือเนาะ เสียงแจ้งบ่เนาะ ภาพแจ้งบ่เนาะพี่น้อง คอมเมนต์ลมกันได้เนาะ เสียงแจ้งบ่ ภาพแจ้งบ่ อยากให้บ่าวคำไปถ่ายไสลองคอมเมนต์ คอมเมนต์ลมกันได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อืม คอมเมนต์ลมกันได้ อยากให้ไปถ่ายไสให้เบิ่ง คันมีโอกาสบ่าวคำก็สิไป อ่า ถ่ายให้เบิ่งเนาะ คนบ่ค่อยเบิ่งไลฟ์สดเนาะพี่น้อง อืม ส่วนหลายจะเป็น อ่า เบิ่งผ่านวิดีโอหลายก่อนเนาะ อ่า ไลฟ์สดคนบ่ค่อยเบิ่ง ຝົນຕົກລີนที่เวียงจันทน์ อืม เบิ่งเปิดกล้องหน้าโชว์หน้าใหญ่กันเนาะ Good night ทางบ้านเจ้าละเด้อ จะลงไปกินข้าวก่อนเจ้า บาย เจอกันอีกนะหนูเสียงแจ้งดี มาถึงเมืองนอกเลย <laughs> ขอบใจเด้อป้าอุ่นเรือนเด้อเนาะ อืม สบายดีพี่น้องที่รับชมเด้อเนาะ เออ ลมกันได้พี่น้อง เปิดกล้องหน้าแล้วคนเข้าเบิ่งสามคนแล้วเนาะ <laughs> เบิ่งหน้าใหญ่บ่ได้ คอมเมนต์ลมกันได้เด้อพี่น้อง อืม คอมเมนต์ทักทายสบายดีลมกันได้เนาะ อืม มื้ออื่นบ่าวคำจะปล่อยคลิป อ่า สะหวันนะเขตต่อเนาะ สลับกันไปมา เพราะรู้สึกว่า แขวงสะหวันนะเขตนี่บ่าวคำยังบ่ได้สำรวจเต็มที่เทื่อเนาะ อืม ก็เลยสิ อ่า ปล่อยคลิปสะหวันนะเขตเนาะ หลังจากลงไปหว่างหนึ่งนี่ ถือว่าเป็น จุดหนึ่งที่น่าเที่ยวนะพี่น้อง สำหรับเมืองจำพรเนาะ เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต หรือคนจะรู้กันในนามแก้งกอกเนาะ อื้อฮือ แก้งกอก เป็นบ้านใหญ่เลยแหละเนาะ อืม แก้งกอกนะ บ้านใหญ่บ้านดัง บ้านในตำนานว่าซั่นซะ ซาบ่าวคำได้ยินแต่กี้เนาะ เพิ่นว่าแก้งกอกนี่แม่น อ่า เป็น เป็นแขวงนะพี่น้อง เป็นแขวงจำพร จักแม่นแท้แม่นปลอมเนาะ เพิ่นว่าจั่งซั้น เออ แก้งกอกนะ แต่ช่วงสงครามหั้นน่ะ มันจะมียนต์อเมริกาเนาะ หรือว่ายนต์อิหยังนี่แหละ บินมาเพื่อจ่ายเงินเดือนเนาะ ให้แก่ ให้แก่กรมกองแต่ละกรมกองหั้นนะ ที่ประจำอยู่แก้งกอกหั้นเนาะ ประจำอยู่เมืองจำพรหั้น ແລ້ວໂຍນຖົງເງິນລົງຫັ້ນ ພັດ ພັດບໍ່ຕົກຢູ່ແຖວຄ້າຍເນາະ ພັດໄປຕົກຢູ່ບ່ອນອື່ນຊີ້ນະ ລະບຸຈຸດໝາຍຜິດຊີ້ນະເນາະ ແຕ່ໄປຕົກຢູ່ນາຕູ້ໜຶ່ງ ແລ້ວຕູ້ນັ້ນເກັບຖົງເงิນໄດ້ ກໍເປັນເສດຖີເປັນຫຍັງຮອດຄຸມື້ນີ້ເນາະ ອືມ ຕູ້ນັ້ນກໍປານຖືກເລກວ່າຊັ້ນເດເນາະ ເປັນເສດຖີຮອດຄຸມື້ນີ້ ຢູ່ເຂດ ຢູ່ເຂດ ຢູ່ເຂດເມືອງຈຳພອນຫັ້ນເນາະ ເອີ ຈັກແມ່ນແທ້ແມ່ນປອມ ຈັກແม่ນເລື່ອງເລົ່າຫຍັງຕ່າງໆບໍ່ເນາະ ອັນນີ້ບ່າວຄຳກໍໄດ້ຍິນ ໄດ້ຍິນມານຳ ອ່າ ຜູ້ເຖົ້າຄົນແກ້ງກອກເພິ່ນເລົ່າສູ່ຟັງເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຖາມວ່າຊື່ຫຍັງຕູ້ນັ້ນ ແຕ່ເພິ່ນວ່າ อั่ນ ตู้หนึ่งรวยญ้อนยนต์เนาะ รวยญ้อนยนต์มาถิ้มเงิน ถิ้มเงินเดือน อ่า แล้วลงผิดບ່ອນຊີ້ນະ ຖົງເງິນໄປຕົກຢູ່ນາລາວ ລາວກໍເອົາຖົງເງິນເມືອ ແລ້ວກໍຄ່ອຍຈັບຄ່ອຍຈ່າຍໄປແຕ່ລະມື້ຫັ້ນເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນລາວກໍກາຍເປັນເສດຖີມາຮອດຄຸມື້ນີ້ <laughs> ຜູ້ໃດໄດ້ຍິນ ผู้ใดเคยได้ยินเรื่องนี้ก็เล่าสู่บ่าวคำฟังเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม เบิ่งกล้องหลังเพิ่นเนาะ อืม ผู้ใดเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของถุงเงินอยู่ อ่า เมืองจำพรเนาะ ถุงเงินในตำนานเพิ่นว่า ยน ยนมาถิ้มเงินเนาะ ถิ้มเงินให้กรมกอง ถิ้มเงินให้ทหารหั้นน่ะ เพื่อเป็น เพื่อเป็นการเบิกจ่ายเงินเดือน แต่ว่าลงผิดจุด เออ ไปลงใส่นาเพิ่น แล้วเพิ่นก็ได้เงินล้าเนาะตู้หนึ่ง ผู้ใดอยู่แก่งกอกมา confirm ได้เด้อเนาะว่าข้อมูลนี้แม่นแท้บ่ <laughs> ฝนตกรินที่เวียงจันทน์นะพี่น้อง บ่เห็นผู้ใดเม้นเลยเนาะ หกคนนี่เนาะ อืม มีแต่ป้าอุ่นเรือนกับ อั่น อ้ายศักดาวงศ์นี่บ่เนาะ อืม ที่ติดตามบ่าวคำนี่ แม่นบ่าวเอกอะเบิ่งอยู่บ่ บ่าวเอกนี่บ่เม้นเลยเนาะ ตู้เอกคนเดินทางนี่เนาะ มิดอยู่ <laughs> สวัสดีพี่น้องเก้าคนที่เข้ามารับชมเด้อเนาะ อืม เสาไฟนี่รู้สึกว่ามันกั้น กั้นแลวกล้องขนาดนะพี่น้องเนาะ <laughs> กั้นแลวกล้องขนาด เสาสีขาวสีดำข้างหน้านี่เนาะ คันเปิดออกไปนี่มันวิวงามเดะนี่นะ ถ่ายรูปก็งามแล้วเนาะ เนาะ คันเปิดวิวนี่ออกนะ อ่ะ อีกห้านาทีเดี๋ยวบ่าวคำลงไลฟ์นะพี่น้อง อีกห้านาทีเดี๋ยวลงไลฟ์แล้ว ມີຫຍັງ ມີຫຍັງຊິຖາມ ມີຫยังสิคอมเมนต์ก็ อ่า ลมกันได้พี่น้อง ถามสดตอบสดได้เลยเนาะ <laughs> คันถามอยู่คอมเมนต์บางเทื่อบ่าวคำมื้อหนึ่งมาตอบเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะมัน มันจั่งสิเป็น เป็นระเบียบพี่น้องเนาะ คันถามปั๊บตอบปั๊บอยู่คอมเมนต์อยู่ใน อั่น วิดีโอหั้น มันสิซอกบ่เห็นเนาะ ก็เลยเลือกที่จะตอบ ตอบ ตอบมื้อหนึ่งเทื่อหนึ่งซี้เนาะ เป็นเวลา แต่ว่าตอบทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อืม บ่แม่นสิเลือกตอบผู้ใดผู้หนึ่งเดะเนาะ ตอบทุกคน ตอบทุกคน บ่หักหลังซังเบี่ยงผู้ใดเนาะ บ่หัก อืม หักบังซังเบี่ยง เนี่ย นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาผู้หนึ่งอยู่นี่นะ นี่ก็ครูบาอาจารย์เนาะ สามองค์เพิ่นก็ย่างมาอยู่นี่ มาแต่ไสบุเนาะครูบาอาจารย์ก็ดาย เพิ่นไปเรียนมาบ่หรือว่าไปไสมาเนาะ สบายดีพี่น้องเด้อเนาะ สวัสดีพี่น้องคนลาว สิบ คนที่เข้ามารับชมเนาะ แล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ทั่วโลกเนาะที่สนใจเกี่ยวกับคลิปวิดีโอของบ่าวคำเนาะ อืม ถึงจะเป็นช่องบ่ใหญ่แต่ก็ อืม ตั้งใจถ่ายให้ได้รับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ บ้านบ่าวคำก็บ่ไกลจากนี้แหละพี่น้อง อืม อยู่บ้านศรีบุญเรือง ประมาณ แปดร้อย เมตรเนาะ แปดร้อย เมตร ผู้ใดอยากกินเฝออยากมาอุดหนุนร้านแม่บ่าวคำก็มาได้เลยเด้อเนาะ อยู่หน้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตบุญทวีเนาะพี่น้อง บ้านศรีบุญเรือง บอกว่า โอ๊ย บ่าวคำแนะนำมาเนาะ ตื่มตอนให้ อ่า ตื่มตอนตื่มน้ำให้ <laughs> หรือว่าโทรหาบ่าวคำก็ได้เนาะ อืม บางเทื่อได้มานั่งกินกาแฟนำกันนะพี่น้อง อืม เบอร์โทรบ่าวคำเนาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะพี่น้อง อืม เบอร์โทรบ่าวคำ ศูนย์ สอง ศูนย์ เนาะ ห้า ห้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า อยากโทรมาลม อยากโทรมาถามนั้นถามนี้ อ่ ທັກທາຍສະບາຍດີກັນໄດ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຊ່ວງນີ້ບ່າວຄຳກໍຊິລົງຮູບຢູ່ເພຈ Facebook นะพี่น้อง ອ່າ ຊື່ເພຈ Facebook ก็อันเดียวกับ ອ່າ ນີ້ເລີຍເນາະ อันเดียวกับ ອ່າ YouTube นี่เลย bao kham Travel นะพี่น้อง bao kham Travel สามารถไปเบิ่งได้ แต่บ่ค่อยอัปเดตคือ คือ YouTube นะพี่น้อง เพราะว่าเพจอยู่ลาวมันยังสร้างรายได้บ่ได้เทื่อหั้นนะ ก็เลยบ่จักสิลงเนาะ มาลง YouTube ดีก่อน แต่ว่าเพจก็สามารถส่งข้อความหรือว่า อ่า เบิ่งข้อมูลพื้นฐานได้เนาะ ส่วนหลายบ่าวคำจะลงรูปเนาะอยู่เพจ อ่า ลงรูปอยู่เพจ เขียนใส่ว่า bao kham Travel เนี่ยก็ขึ้นมาโลดเนาะ ชื่อเดียวกับตัว YouTube นี่เลย อ่า หรือว่าสามารถโทร โทรมาถามได้เนาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ยินดีต้อนรับเนาะ พี่น้องทุกท่าน สวัสดีพี่น้องคนลาว สิบหก คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อเนาะ สวัสดี เอฟ ซี สิบหก คนที่เข้ามารับชม อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวคำ อ่า ปิดไลฟ์ก่อนนะพี่น้องเนาะ บ่มีคนมาเบิ่งปานใด แล้วพบกันใหม่ในมื้ออื่นเช้านะพี่น้อง ขอขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำไลฟ์สด อ่า เดี๋ยวบ่าวคำปล่อยคลิปวิดีโอมื้ออื่นเช้าต่อเนาะ อืม พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอขอบใจเนาะ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดี บ๊ายบาย